วัสดีค่ะ ช่องยายมัย Official นะคะ
ภาคสอง
ภาคสองต่อว่าสิได้เป็นสนามที่เป็นกว้างๆโล่งๆที่คิดไว้บ่หรือว่าจะเป็นชุมชน
เจ้ามาเล่นแบบสายหนังแบบสองเรื่องต่อกันเลยแม่ใหญ่ให้เขาอยากรู้อยากให้เขาติดตามเนาะ
ตอนนี้เราติด รถติดอยู่ค่ะพี่น้อง
แม่ใหญ่ไม่เราสายหนังสองเรื่องพวกโอ้
โอ้ยจะเป็นเราขับ
ตาย แต่มันเล่ากัน โอ้ สายสองเรื่องควบเลยพ่อใหญ่
โอ้
พ่อใหญ่โก้บ่ได้ทายเลย
ตอนนี้
เขียวแล้วเขียวแล้ว
รถติด เขียวแล้วว่าซั่น
เขียวแล้วแนมสะท้อนใส่กับรถบัสคันพัดลมคันนั้น
บ่ รถในคันนั้นก็เขียวพอกันบ่
เออคันนั้นก็เขียว
เอาก็เขียวเอาไปพี่น้อง
มันคือบ่คุ้นตาแท้เนาะแม่ใหญ่อันกันว่าตลาดก็ว่านั่น
เออคือบ่คุ้นอยู่แม่นแม่นบ
มันนี่โรจนะเด้นี่ทางเขาใหญ่นี่โรจนะเด้
่ มัน มันสิไปจั่งใดมาจั่งใด
แต่ว่าตอนนั้นมันก็อุทัยคือกันแต่ว่ามันตลาดอีหยังตลาดใหม่
มันอุทัย <coughs> อยุธยาเด้ตัวนั้น
โอ้ยาเด้ออาเอ้ยทิศสีเอ้ย
อันบัดนี้ถามเนี่ยว่า มันเหลืออีกจักกิโลภายใน
ห่วยอีกไกลอยู่เด้
บ่
2 โล 3 โลพุ่นเด้
เพราะว่าเรามาเส้นทางนี้ไง
เออกิโลครึ่งเอา
เพราะว่าเรามาสันนี้เส้นนี้แต่กี้เรามาสุขุนนะ
นั่นเสียนใดเดี๋ยวนี้ เอาเบิ่งเป็นไงอีกกิโลครึ่งเอา
ติดถนนใหญ่เลยแม่นบ่
ติดนี่ติดถนนเส้นนี่ล่ะ
อ้าว ซ้ายขวา
ทางซ้าย
ซ้ายก็มองเข้ามานี่พอดีเดียวเขาเลยแม่นบ่
ก็บ่จักเลย ฮอดหม้องก็สิว่า
บ่แม่น
ห่วยมันแม่นอยู่บ่
หรือแม่น
ข้อยเดาว่ามันบ่แม่นเดี๋ยวนี้ กับอันตัวอันลูก
มันบ่น่าสร้างสรรค์ได้ไวกว่านี้นะ
กับตัวลูกๆกับตัวเจ้าว่า
เพราะว่านี่ว่าที่ว่าการอำเภออุทัย
เอ้า FC มาแล้ว FC มาแล้วเอารถสลอตัวนี้บ่ เว้ยกวน
รถ
รถแรงรถแรง
รถพัดลม
ใกล้สิฮอดงานล่ะหัวขบวนอยากแล่นช้าแหน่จักหน่อยพี่น้อง
หาหม้องเขาอยู่
ย้านเลย
งานเลยงาน
เออผู้ทาตั้งกล้องถ่ายก็อยู่หั่นก็มีเด้ รถเข้ามา การใช้วิไลศิลป์กับลูกสาวเพิ่นต้องตั้งกล้องถ่าแล้วหรือนอนบ่จักแล้ว
นั่นตีไฟเดียวเขาแล้วตีไฟเดียวเขาแล้ว
แม่นบ่
เบาๆแม่น
แต่ว่ามันมีปั๊มปตท.นำแม่ใหญ่ เห็นบ่ในจี
เออแสดงว่าเป็นความเจ้าที่สั่น
เอ๊ะ
แม่นความเจ้าบ่
แม่นความเจ้าหรือแม่นความข่อย เอ๊ะ จะเบิ่งที่ทางขวาเนี่ยมันแต่กี้มันบ่ได้มีร้านค้าหลายปานนี้เด้คันโตเจ้าว่านะ
มันเป็นตลาดในตัวนั่น
ตลาดอยู่ทางซ้ายนี่
ตัวนั้น
ในจีตลาดอยู่ทางฝั่งเดียว
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่บ้านวังตาแก้ว ซอย 2
เอาเบิ่ง
วังตาแก้ว โอ้ใช่แล้วงานนี้
มันก็สิจำแม่นแท้แดนเซอร์ก็ได้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่บ้านวังตาแก้วซอย2แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยบ้านวังตามั่นหมู่
โอ้มีเหลียวใส่พร้อมมัน
นี่เด้
8
เอนั่น
เออ
ป้ายเห็นล่ะ
ป้าเห็นแล้วมันคนละหม้อง
แม่นคนละหม้องละมั้ง
กับหม้องเจ้าว่าน่ะมันคนละหม้อง มันคนละทีมกันนะ
เลี้ยวซ้ายนี่บ่หรือเลี้ยวซ้ายเด้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่บ้านวังตาแก้วซอย 1 แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่
หรือหม้องเดียวกันบ่ พูน สนามหนึ่งมันอยู่ทางซ้ายเลย
นั่น
ซอยบ้านวังตามั่นหมู่8
อืม
นั่นนี่
หรือหม้องเดียวกัน
แม่นหม้องเดียวกันแล้ว
คือมันลองโรงงานนี่โรงงานตัวนั้นมัน
ในนี่ตลาดแม่นพ่อใหญ่
นั่นทางนั้นมันโรงงานไงมันบ่แม่นตลาดไงข้ามถนนไปน่ะ
ตลาดดีๆตลาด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 เว้ย
บ่พูดหม้องเฮาสิเล่นนั่นแหม
นี่หม้องเราเล่นนี่อยู่ซ้ายมือนี่
นั่นล่ะ
สนามกว้างๆนี่ใหม่ๆอยู่นี่
เอาเบิ่ง
นั่นเด้รถจอดสับลาบอยู่นั่นนี่ ว่านี่สนามใหม่ๆอยู่เห็นบ่เห็นบ่ ดีเดียวเขาแล้วนั่นเด้ห้องน้ำ โอ้ยพ่อใหญ่โก้เอ้ย
อีก 600 เมตรกลับรถที่ซอยวัดตโนดเตี้ย
โอ้ยใหญ่ไหมเอ้ย
โอ้นี่ มานี่ห้องน้ำ โอ้ย คักเลยอาพี่น้องไปแล้วเขาไปแล้ว เข้าไปแล้ว2 บาทค่ะพี่น้อง บาทที่3ระวังมอเตอร์ไซค์เด้อพ่อใหญ่
หมอลำมาแล้วหมอลำมาแล้วพี่น้อง
งานนี้เราตลาด
แสดงว่านั่นข่อยบ่ได้แนมเบิ่งตลาด
เจ้าไปสังเกต ลูกก็ว่าอยู่นี่ เอามันคือเดี่ยวยากไปที่ไหน พ่อใหญ่รัฐเราบ่เคยเดี่ยวยากปานนี้
นะ
ระวังมอเตอร์ไซค์เด้อสวนมาเด้อ นี่ลานปูนใหม่ๆก็ยังว่ามันคือสิ
โคบักขามต้นเดียว
เฮ็ด
เด็กน้อยจำได้ฮอดโคบักขามต้นเดียว
เออก็บ่ งานแม่นในนี้ห้องน้ำ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
หุ่นห้องน้ำ
บ่ข่อยพีเบิ่งมันเป็นห้องแถวอยู่ทางหลังข่อยก็งงแหม ตลาดที่ว่าหรือตะกี้มันเป็นภาพเก่าบ่ เขาไถออกบ่
บ่ฮู้ระวังระวังเหยียบเศษวัสดุที่
เออโอ้แสดงว่ามันเป็นภาพเก่าพี่น้องจานดาวเทียม
อืม
เพราะว่าเขาไถออกเขาเฮ็ดใหม่เบิดแล้วเขารื้อออกใหม่เบิดแล้ว
อืม นั่นเด้ไปพุ่น
อืม
ไปจอดหม้องไอ้เบียร์อยู่นั่น น้องเบียร์อยู่นั่น
มันเป็นภาพเก่ามันบ่อัปเดต
เฮียงสับลาบเลย
มันบ่อัปเดต
เพิ่นเจ้าสนามจั่งใดน้อ
แล้วล่ะเด้หมดที่เขามาถนนเส้นซ้ายนี่บ่แล้ว
อืม มันบ่ให้เหยียบ
มันบ่ให้เลี้ยวบ่ให้เลี้ยว มันไปไสล่ะผู้มันหาบ่อยเหยียบ มันบ่มามันนอนบ่ทันได้ตื่นอยู่ อ้าวคือเขาจั่งซั้นคือบ่มาหม้องเก่านี่
จาก
หือ หาหม้องห่มซั้นบ่
มัน ห่มหาห่มนี่
มันก็พาไปหม้องเก่าพู้นแหล้วห้องน้ำพู้น
ไปหม้องเก่าพุ่นแหล้ว
เนาะ
แม่น น่าจะหม้องเก่าเอา
ตัวใดสิแม่น
ใกล้ห้องน้ำ
เลี้ยวซ้ายเข้าได้บ่ล่ะแม่ใหญ่มันเป็นอันนั้นอยู่บ่
ได้อยู่
มันเป็นได้เหยียบอันนี้เขาบ่
อุ้ยเหล็กตะปูหลายเด้อเจ้า
ฮะ
ตะปูหลายแฮง นั่นพ่อใหญ่รัฐไปนำพ่อใหญ่รัฐน่ะ
เอาให้พ่อใหญ่รัดเหยียบก่อนเนาะ
ให้พ่อใหญ่รัฐเหยียบก่อน เพราะว่าเฮาน่าจะมาอยู่นี่ ใกล้ห้องน้ำทั้งทีนะ อันพ่อใหญ่นี่เป็นหยังกระจะอยู่บัดนี้
ก็จะบ่มั่นใจ หมู่ไปนำพุ่นก็ไปนำหมู่นี่เดี๋ยวข้อยว่าอันตัวเก่ามันเป็นเขาเฮ็ดสะพานบ่ทันได้แล้วไปเถิน
อย่าว่าให้เราอย่าว่าให้เราเราหาทิศทางอยู่
โอ้ เอา
เปลี่ยนทิศทาง
ไปเปลี่ยนทิศทางเว้ย
มานำรถคันนี้เด้
กู
บ่ฮู้ว่าเวทีมันจะอยู่ไส จะไปจี้เราหลายติล่ะเจ้า
บ่สิเข้านี่แล้วปวดเยี่ยวแล้ว
พี่น้อง ตอนนี้ความคิดต่างกันเราจะไปถึงสิ่งใดดี พี่น้องคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะปรากฏว่าเป็นสถานที่ยายมัยคิดไว้เลย
หม้องเดิม
ที่เก่า
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
กว้างขวาง ค่ะขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
มื้อนั้นเราก็